นี่ สวยขยี้ใจ ขายดีอยู่บ่เฮ้ย ขายดีอยู่บ่
ดีแล้ว
ไม่ได้ขายดีได้เนาะขายก๋วยเตี๋ยว อืม สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน วันนี้ยายก็มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ สุดยอดอร่อย กินกับกาแฟบัดนี้มึงเอ้ยหัวใจสั่น
เท่าเลย
กาแฟ กินมาแล้วซองหนึ่ง
หน่อไม้เพิ่มหน่อไม้บางมุมนะ บ้านสวนบุญกับป้า หน่อไม้
โฮมโบ
ได้เหรอ
ไม้หลาย
มันออกหลายแล้วเหรอ
อืมเขาเอามากองขายนะเต็มอยู่
มันออกหลายแล้วค่ะมันก็หลาย
หน่อไม้มันมันต่ำเนาะมันยังงาม
มันพอดีพอดีพ้นออกจากที่ดิน
มันยังมียาวได้หน่อไม้สักก็อ้อแรกเขาเฮ็ดแรกขาก็
แกโดนหมากัดไอ หมาตัดหน้ารถแก อยู่มองเฮินเอ้ยป่าน หรือไม่รู้ เมื่อวานนี้ น้ำ
อืม อื้อหืออร่อย
เล่าจนทุ่มระดี
เริ่มมากินก๋วยเตี๋ยวกับยายแล้วค่ะ
แม้น
เจ้าซื้อของเก่าอยู่บ่น่ะมุ้ย
จ้ะ
อันไปเอาขวดน้ำอยู่เฮือนเอ้ยแหน่
จักเอามาดิ
มันเต็มละ
จักมาคือ
คำซื้อ
คอยแหงคอย
คำซื้อน้ำกินนะนะถ้ามันจะขวดน้ำ
คอยแหง
มืออื่น เขาไปซ้อนอาจารย์
ว้าว เหลือว่าคือไปคือไปลาบลู่ไหวแท้
เห็นเลย
เห็นบักโตอยู่บ่คุมตามันหนาวอยู่บ่ ต้องอาร์ตเหลียว บักนโม
โอ้
คำมันมีได้เคยเจ็บจะเคยแล้วนั่นนั้นแล้วมันจะหาดิ ขอโทษแล้วยานตำรวจจับ
อืม
ไปเมื่อแรกนี้แล้วยังแบบตำรวจจับ แล้วก็ ตำพอดามเหมือนน้ำโมนะ หมู่ก็โทรมาอยู่ฮะมันคอยบอกว่าเป็นเรื่องปกติเรื่องเรา
นิดน้อยว่ามา
อืม
ไปเผลอ
โอ้ยมันตีเดียว เพื่อว่าธรรมดา
เมื่อกี้กูกูขึ้น
โอ้ย เจ้าทำเจอไว้รถ เด็กน้อยจ้ะทำเด็กน้อยเลยเนาะ
มันอยู่ปอเลอเอ็นอีอีพันอีอีนี่นะ
อยู่บานสาม
เขาตีคอเขาก็ตีขึ้นบ่
ตีอยู่ฮะเอ้เลยมัน มันมีคอยได้ให้ง่ายๆก็ได้
ตีแห้งโพดอัน อืม
อันอันสเปนสงสัยอันเขาละมาญาติสเปนฉีดกันยุ่งคนน่ะละคำจะได้
อืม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 
เอ็นเรือหลังอยู่นี่ หมื่นตาขึ้นมาแล้วสเปรย์ฉีดกันยุงเลยได้
ถามหาบ่
อืม เอ้เพอคือ ฝั่งนั้นก็คือคักอันทุกเพื่อน
มันน้ำไหลเมื่อวานในฝนตกแห้งโหมหมดเลยล่ะนี่มันไหลลงมาในมองกระจกนี่
โอ้มันเขาตกอัน
เขาขึ้นไม่มาถมเสาไฟฟ้านะหรือเขาเขาถมเอง
เอาเขา มีเขาคุดร้องอันนั้นอยู่เขาละต่ออยู่เขายังไม่ได้ต่อไฟ
เขายังไม่ได้ต่อไฟเลย
บ่
เขายังไม่ถมอ่ะ
ว่าเขายังไม่ต่อไฟน้ำโทมหมดนะ ฝนตกยามเลือดเต็มหมดไม่ได้มองอยู่
มันลงมันลงขุมนั่นเลยมันล้นมาบ่
แม่นฝนละมาอีกแล้วโอ้ยมีกี่อย่าง ตั้มเออมันตั้มทันที จะห้าม ลงลงมาล่ะ
ห้ามบ่ บ่หน่อย
เอายอดไปแล้วรอบนึงเลยห้ามแล้วมันก็กำลังหยามกำลังอ้อ
อืม แม่
ได้ยอดอยู่เด้อฮะมันยังมีออดเต็มทีนะ
ยามความได้น้อยหนึ่งบ่
มีหน่วยก็ดอฮะ
เออ ได้หลายได้หลายเติบอยู่ความฝาน
ฝนตกยิ่งคัก ทางเหือดเจ้ามีเงิน ทางเหือดเจ้ามีเงิน
ได้อยู่ตลอด
เนี่ยเนี่ย
ทำยังไงก็ยังบ่ได้เก็บออกมาเนี่ยล่ะเก็บออกมาแต่ก็
แซ่บอร่อยนัว
แต่อยู่แต่แต่ละอยู่เฮือนน่ะมันหลายมันเต็ม
ใครอยากฟังเพลงก็ไปดูช่อง <coughs> แมลง <coughs> แมลงวันเด้อ
แต่แลนไปสะกดไปซื้อเอาไปขาย
อืมบ่ได้จอดพอดอกถ้าเมื่อผัดคำแล้ว
อืม
เมื่อบ้านแบบ
อยู่แถวอยู่แถวนี้เด้บ้านนั่นดงหลวงเด้เขาซื้ออยู่
ก็ก็ขายอยู่บ้านดงหลวงนี่แล้วห้ามันบางเทื่อก็เฮาก็ไม่ได้เวลาวางปานนั้นเนาะ
นั่นแล้ว มันพันมันไม่ได้กายเนาะ
หักมันกลายผัดมันค้ำเรืองานไปเมื่อบานค่ะ
เพื่อเฮาเราเอ็มมือว่าแม่เพื่อฮอดเพื่อผลึก
เออ
ว่าตั้งเกี่ยวไปขายกับเฮากับเวเฮากับหลาย
ให้แม่นไปติดมืออยู่เขาแฮงโอ้ยคิว นี่คือเว้า มีได้ขายจะทุก
โอ้แดดว่ะ
เขาซื้อเลขหลายบ่ ป้าจิ๋วเลขลาว ป้าจิ๋วเจ้าพ่อไม่จะอวดเลยป้าจิ๋วซื้อเลขหลาย
เราซื้อหลายบ่
เราซื้อหลายโตเนี่ยวะ
ซื้อเลขหลายโต เรื่องการสองงวดยุคพอดี กาวาพอดี
คือบินจุ่มเจไฟ คำเราถือก็ถืออยู่แต่เราก็หมุนเด่นอยู่หันละ
เราไม่ได้นับเปอร์เซ็นต์ไป
อืม
เอาไปแล้วปุ๊พ่อค้าเดลิเวอรี่นะ
เออมันนี่คือเป็นตะเวนนะวะมันนี้นะ
ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด
มันนี่เป็นตะเวนเหรอวะ
ลายแม่น
แชร์กด subscribe ให้คุณยายค่ะ
หนังมึงของบอก
ท้องไขมัน ท้องอ้วนเพื่อประจ้อยคือเจ้าเหย บางในทั้งจอยทั้งงาม
งามแล้วก็ลูกกระปุกแล้ว
เล่นกับเราแน่เหยขายองกะ
เอาหมอยบ่